ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ดับห้าวเขมรค่ะเปิดฉาก BM-21 ชิงเนิน350 ตาเมือนธมเดือดสนั่นไทยสวนหนักถล่มคลังอาวุธปั๊มน้ำมันวอดค่ะ ไทยดับห้าวเขมรค่ะเปิดฉากยิง BM-21 ชิงพื้นที่สำคัญปราสาทตาเมือนธมเดือดสนั่นไทยสวนหนักถล่มคลังอาวุธปั๊มน้ำมันไม่วอดเปิดภาพเนิน350ล่าสุดสภาพยับเยินค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 23 ธันวาคมเวลาประมาณ 5:30 น.ค่ะมีรายงานว่าทหารไทยได้ยิงปืนใหญ่ตอบโต้ทหารกัมพูชาหลายชุดอย่างต่อเนื่องเสียงดังสนั่นหวั่นไหวที่แนวชายแดนปราสาทตาควายเนิน350ช่องกลางและปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะขณะที่ผู้นำชุมชนและก็ชรบค่ะต่างรีบวิ่งเข้าหลุมหลบภัยกันให้วุ่นต่อมาเวลาประมาณ 7:45 น.ค่ะทหารกัมพูชาได้ยิงจรวด BM-21 เข้ามาใส่ทหารไทยชุดแรกของวันนี้จากนั้นกัมพูชาใช้ปืนคอยิงเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะสลับกับเสียงปืนใหญ่ไทยที่ยิงเข้าสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ทหารไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาค่ะที่พยายามเสริมกำลังพลและอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนจำนวนมากเพื่อยึดคืนจุดยุทธศาสตร์ชายแดนที่ทหารไทยยึดกลับคืนได้ทั้งหมดทั้งชายแดนปราสาทตาควายเนิน350ช่องกลางและปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักและยังคงมีเสียงปืนใหญ่ดังเป็นระยะระยะในขณะนี้ขณะที่ชายแดนด้านอำเภอกาบเชิงค่ะเช้านี้ยังไม่พบการยิงปะทะกันหลายวันแล้วค่ะหลังจากทหารไทยยิงถล่มคลังอาวุธปั๊มน้ำมันสะพานรวมทั้งพื้นที่ของบ่อนคาสิโนทั้งสองแห่งในพื้นที่ชุมชนโอเสเมดอำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยค่ะที่มีการซุกซ่อนอาวุธและจุดปล่อยโดรนต่างๆที่ผ่านมาจนพังเสียหายทั้งนี้ค่ะเพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงนะและก็อาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลต่างๆของทหารกัมพูชาตลอดแนวชายแดนแต่ยังคงได้ยินเสียงปืนใหญ่ค่ะทหารไทยยิงสนับสนุนจากพื้นที่ชายแดนช่องจอมออกไปเป็นระยะระยะนานครั้งเช่นกันอย่างไรก็ตามค่ะต้องติดตามสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะทั้งนี้ทางเพจมังกรซ่อนตัวค่ะได้โพสต์คลิปบริเวณเนิน350หลังจากที่มีการปะทะกันอย่างหนักเรียกว่าสภาพยับเยินกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่ฝ่ายกัมพูชามีความพยายามที่จะชิงพื้นที่เนิน350และก็ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ในที่สุดเนินที่ นะครับยากลำบาก ก็ เอายากที่สุดนะครับของประเทศไทยก็นะครับ เราตีได้สำเร็จครับ เนิน350ครับ นะครับ ดูนะครับ ครับธงชาติไทยครับปลิวไสว อย่างสวยงามครับ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดครับ
อย่างไรก็ตามค่ะศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 22 ธันวาคมค่ะในพื้นที่ผาหมออีแดงห้วยตามาเรียค่ะฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เบาบางในพื้นที่ค่ะมีการใช้อากาศยานไร้คนขับทั้งแบบตรวจการและโดรนพลีชีพ FPV ฝ่ายเราจึงได้ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ยิงทำลายตามแผนเชิงรุกค่ะแล้วก็ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีต่อที่มั่นข้าศึกส่วนพื้นที่ช่องจอมช่องระยีปลดต่างค่ะฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยปืนเล็กและเครื่องยิงลูกระเบิดใส่ฝ่ายเราเป็นห่วงๆฝ่ายเราได้สถาปนาที่มั่นตั้งรับค่ะแล้วก็ใช้โดรนทิ้งระเบิดต่อที่หมายหน้าฐานเคียงเมืองค่ะส่วนพื้นที่ช่องคณาค่ะฝ่ายกัมพูชาโจมตีด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่เป็นห่วงๆฝ่ายเราได้ทำการเสริมความมั่นคงในพื้นที่และใช้ปืนใหญ่ยิงที่หมายที่ตั้งที่บัญชาการและก็อาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาทางทิศใต้ของช่องคณาค่ะโดยกองทัพภาคที่ 2 ขอยืนยันว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและดำเนินการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถพร้อมขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลจากทางราชการและเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต่อไปค่ะ
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ